สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกล่อง Plano นะครับ ตัวใหม่ ซึ่ง คุ้มค่ากับราคานะครับ ก็คือจะมีให้เลือกสองขนาด สองขนาดก็คือตัวนี้อาจจะใส่พวก จุดสองสองแมกนัมแล้วก็พวก ปืนลูกกรดหรือปืนลม หัวเห็ดนะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นใส่พวกปืนกระสุนลูกซองสามศูนย์แปด สองสองสาม เพราะว่า ทรงสูงจะใส่ได้เยอะกว่านะครับ ทรงสูง จะสามารถเรียงเรียง ได้เยอะกว่า แล้วก็ ข้อดีของ กล่องตัวนี้คือสำหรับใครหลายคน ที่ มีปืนหลายกระบอก แต่ไม่อยากจะ คือเวลาไปที่อ่ะเราไปแบบว่า เอาปืนมาหลายกระบอก แต่ว่าอยากอยากอยู่ในกล่องเดียวอยากอยู่ในกล่องเดียวอย่างเงี้ยอ่าหรือแค่สองกล่อง ส่วนตัวผมเวลาไปไปยิงปืน อะไรก็ใช้ตัวนี้เป็นกล่องสองสองเป็นพวกกระสุน ขนาดเล็ก แล้วก็พวกนี้เป็นพวกกระสุนกลาง พวกสามศูนย์แปดหรือ ลูกซองจะใส่ครับ มาเรามาดูกล่องกันนะครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง แล้วก็น้ำมีน้ำหนักเบาครับ การดีไซน์ จะ ตรงฝากล่องเนี่ย มันจะเป็นร่อง เป็นร่องครับ ร่องลึกเพื่อปิดปิดลงเนี่ยปั๊บ ปิดลงปั๊บ ตรงตรงเนี้ยครับตะเข็บตรงเนี้ยมันจะปิดสนิทกัน จะกันฝนครับกันฝนสาด กันฝนสาดครับ แล้วก็ จะมีตำแหน่ง ตำแหน่งล็อก ของกุญแจครับ เพื่อไม่ให้ คนอื่นมายุ่งกับ กระสุนของเรานะครับ
หนึ่งตัวสองตัว
ตัวนี้ก็คือหนึ่งน้ำหนักเบาสองมีที่ คล้องกุญแจนะครับ สามารถเวลาเราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ เป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ได้ made in ยู เอส เอ ครับกล่อง